ดื่มน้ำจากขวดพลาสติกเสี่ยงเป็นเบาหวาน เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าดื่มน้ำจากขวดพลาสติกแล้วจะทำให้คุณเป็นโรคเบาหวานได้นะครับ เพื่อนๆใครยังไม่รู้เรื่องนี้รีบแชร์กันไปเลยนะครับ ใครอยากรู้ตามไปดู มีงานวิจัยจากต่างประเทศอยู่ฉบับหนึ่งที่เขาวิจัยมาพบว่าการกินน้ำจากขวดพลาสติกมันจะทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นครับซึ่งงานวิจัยนี้พบว่าสารเคมี บี พี เอ ที่อยู่ในพลาสติกเนี่ยมันกระตุ้นทำให้เกิดเป็นเบาหวานได้มากขึ้นแล้วเขาไปเจออีกนะครับว่าคนมีโอกาสเป็นโรคหัวใจหรือโรคเบาหวานอยู่แล้วมีความเสี่ยงอยู่แล้วถ้าไปกินน้ำในขวดพลาสติกที่มี บี พี เอ เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ความไวต่ออินซูลินของร่างกายและมันทำให้ระบบเผาผลาญของกลูโคสมันทำงานช้าลงนั่นเองนะครับก็เลยเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นแล้วทำยังไงดีเพราะเพื่อนๆคงเคยกินน้ำในขวดพลาสติกยี่ห้อหนึ่งที่มันไม่มี บี พี เอ อยู่ เพื่อนๆคงกินน้ำในขวดพลาสติกมาเยอะพอสมควรวิธีแก้มันง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่คุณงดกินน้ำจากขวดพลาสติกที่ใช้ซ้ำคุณต้องระวังมากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสมีสารเคมีพวกนี้มันหลุดออกมาได้มากขึ้นแต่มันก็มีขวดพลาสติกยี่ห้อหนึ่งที่มันไม่มีตัว บี พี เอ อยู่แต่คุณก็ต้องฟังตรงนี้ดีๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วงานวิจัยที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ มันเป็นการทดลองงานวิจัยเบื้องต้นเท่านั้นเองแต่เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูนะครับปลอดภัยไว้ก่อนยิ่งดีจริงไหมครับคุณอาจเปลี่ยนไปกินน้ำขวดแก้วจากแก้วที่เป็นแก้วจริงๆนะครับจะปลอดภัยกว่า